โยก็สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ คลิปในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาสายปืนกันนั่นเองนะครับก็เป็นสายที่หลายๆคนก็เล่นเหมือนกันก็สายปืนเป็นสายที่เออมันก็ยิงแรงใช้ได้นะครับนะเอาล่ะนะครับก่อนจะไปดูคลิปกันนะครับ ผมมีไลน์ดีแนะนำนะครับ REXIZ SHOP สำหรับใครที่อยากจะได้ไก่ตัน Blox Fruits นะครับทุกคนกดไปที่ร้านค้านะครับแล้วก็จะมีไก่ตันขายนะครับก็มีกล่องสุ่มนะสำหรับใครที่ว่าตัวเองดวงโคตรดีนะครับแต่สำหรับใครที่แบบว่าคิดว่าตัวเองดวงอัปปีก็สามารถมาซื้อได้เลยนะก็มีหลายอย่างเลยนะครับ ก็แล้วแต่ว่าอันไหนมีขายไม่มีขายก็เลือกช็อปกันได้เลยโอ้ใช่มี item code ด้วยนะแล้วก็มีบริการรับเติมรับฟาร์ม แล้วก็อะไรอะรับกด game pass game pass ก็มีหลาย map นะก็มีเช่น Blox Fruits King ถังกระสีแล้วก็ไอเมเอเวนเจอร์นะครับ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ไม่เคยเล่นนะช่างมันเถอะ เอาล่ะสำหรับใครที่ไม่สะดวกเว็บไซต์นะครับ ก็มี Facebook Page ด้วยนะครับ ก็ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปเลยนะครับ ก็จะมีบริการเหมือนในเว็บเมื่อกี้แหละนะ ก็มาใช้บริการกันได้นะครับ ลิงก์เพจกับลิงก์เว็บไซต์เนี่ยอยู่ล่างคลิปเลยนะครับ เอาล่ะ ซึ่งสายปืนนะครับนะ ก็จะดีกับสายเวทนิดหน่อย คือมันกิน mana ไม่เยอะ คือสายเวทมันกิน mana ชิบหายเลยนะครับ แต่ว่าสายปืนเนี่ยมันจะไม่ค่อยกิน mana เท่าไหร่นะครับ อ่าแต่มันยิงแบบรัวๆนะ แต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะยิงแบบประมาณสามนัดเพราะว่าเขาไปทำไอ้ของแต่งมาแล้วใช่ไหมซึ่งของแต่งยังมันสามารถยิงได้สามนัดเลย แต่ว่าผมไม่ได้ทำมาก็เลยยิงแค่นัดเดียวนะครับ ซึ่งวิธีการหาปืนนะครับก็หาไม่ยากนะครับ อย่างเช่นนะครับ ให้ทุกคนไปที่หอดูดาวนะครับ หอดูดาวนะ หอดูดาวเนี่ยมันก็จะมี เอ็น พี ซี ตัวหนึ่งที่ให้เราสามารถ craft ปืนได้นะครับ ก็จะมีปืนใหญ่นะครับนี่ มีปืนใหญ่ด้วยนะครับ แล้วก็ปืนนี้นะ นี่นะ ใช่ใช่มีปืนใหญ่แล้วก็อันนี้ด้วย ถือว่าเจ๋งนะครับ วิธีการทำนะครับ อย่างเช่นปืนนี้นะ วิธีการทำนะครับ ให้เราไปหา flintlock เอ่อ เป็น เป็นปืนของบอสโจรสลัดนะครับ ตัวไหนวะ มันจะเป็นบอสโจรสลัดอ่ะ นี่ไง นี่ไง เราต้องไปหาอันนี้มานะเนี่ย อันนี้นะ อ่า แล้วก็ไปหาอันนี้มาด้วยนะครับ เป็นวัตถุดิบอีกอันหนึ่งนะ เป็น เอ่อ อันนี้นะครับ วิธีการหาให้ไปที่ซาวาน่านะครับ พาไปนะ ซาวาน่า เอ้ยเตือนซาวาน่าอะไรอะ ทะเลทรายนะ เออ ไปที่ทะเลทรายนะครับ มันก็อยู่ข้างหลังตรงนี้เลยนะครับ นี่ ก็สามารถคุยได้ แล้วก็ซื้อนะครับ เป็นอันนี้นะ ซื้อมาอันเดียวพอนะครับ แล้วเราก็ไปหาแร่ มันจะมีแร่ เอ่อ ใช้แร่วะ เดี๋ยวนะ จำไม่ผิดมันใช้แร่อะไรวะ ดูแป๊บ มันจะมีแร่ที่มันต้องการจะเป็นแร่อันนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยหาไม่ยากเนาะ ก็ไปที่ทุ่งหญ้านะครับ ที่เกิดแร่เราก็มีเหมือนกันนะ ไปที่เกิดแร่นะ มันก็มีแร่อยู่นะ แร่นี่หาง่ายมากเลยนะครับ ก็สามารถมาขุดได้นะ เนี่ยตรงนี้ก็มีนะ หรือว่าใครอยากจะได้เป็นปืนคู่นะครับ ปืนคู่เนี่ยก็จะ drop จากไอ้บอสตัวนี้นะครับ จะเป็นบอสที่อยู่ตรงซาวาน่านะครับ อันนี้ก็หลายๆคนก็ถามบ่อยเหลือเกินนะ ไอ้บอสแบบว่าปีกับปีกับปืนคู่หาไหนกับปลี้อะไรเงี้ย ซึ่งอันเนี้ย อันเนี้ยครับ นี่มันจะเป็นบอสปืนคู่นะ เอาสามารถเสกได้นะครับ ตรงซาวาน่านะ ประมาณนี้นะ จริงๆปืนเนี่ยก็มีหลายกระบอกนะ ก็ เอ่อ ตีหมี ตีหมีก็ได้ ตีหมี มันจะมีหมีนะ ซึ่งหมีตัวนี้ เอ๊ะ ตัวไหนวะ หมีตัวสี สี สีน้ำตาลหรือเปล่า มันจะเป็นหมีตัวสีน้ำตาลนะถ้าจะไม่ผิดนะ มันจะมีโอกาส drop ปืนพกเหมือนกันนะครับ ซึ่งผมหาไม่เจอนะครับ <laughs> ช่างมันเถอะนะ ของแต่งนะครับ ซึ่งของแต่งที่ผมใส่มาจริงเนี่ยผมก็ไม่ได้เล่นสายปืนเป็นหลักหรอก และแค่เอามาลองทำคลิปเฉยๆนะครับ ก็ที่บอกว่าผมเป็นคนที่เล่นสายดาบนะครับ ก็จะมีของดาบเต็มหมดเลยนะครับ สายปืน สายปืนเนี่ยเห็นเขาแนะนำเนาะให้เราไปหาพวกแบบอ่าหมวกไอหมวกไอหมวกคาร์บอยแล้วก็แล้วแต่แล้วก็มีแบบมันจะมีไอเนี่ยไอเนี่ยไอ ไอกล่องกล่องกระสุนปะเออกล่องกระสุนนะ แต่ว่าผมไม่ซื้อมานะครับ ตังค์ไม่พอนะครับ จนเกินนะฮะเดี๋ยว มาไหนเนี่ย โอ้อะไรเนี่ย นี่นะนี่ก็เป็นที่จุดที่เอาไว้ซื้อกล่องกระสุนนะครับ ซึ่งเอาจริงเนี่ย เราซื้อให้หมดเลยก็ได้นะทั้งกระสุนอันนี้นะแต่แต่แต่ก็แล้วแต่เนาะแต่ว่าอันเนี้ยเห็นเขาบอกว่าแนะนำเนาะซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันบวกช่วยอะไรมากนะเพราะผมก็ไม่เล่นสายปืนเหมือนกันนะอาจจะว่าช่วยแบบให้ mana ลดช้าลงอะไรอย่างงี้นะครับประมาณนั้นนะ เอามาเดี๋ยวคลิปมาสั้นไปผมก็ลองไปตีบอสสักตัวละกันนะเพราะว่าสายปืนเนี่ยมันก็ตีบอสได้ไม่เอาไม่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 อันนี้ไม่เอาไปตรงแมกมาแมกมาอยู่ไหนวะ ไม่ไม่อันนี้ซาวาน่าไม่ใช่แมกมาแมกมามันอยู่ส่วนไหนของโลกใบนี้ไว้น้องนี่เออ โอเค เราจะมาตีอาจารย์อุเกวโชว์กันนะว่าปืนเนี่ยก็สามารถโค่นล้มบอสได้นะครับถ้าบอสมันไม่โหดเกินไปอะนะ ซึ่งกระสุนปืน กระสุนปืนเนี่ยก็มีหลายประเภทเช่นกระสุนติดพิษกระสุนติดไฟกระสุนอะไรก็แล้วแต่ซึ่งมันสามารถทำได้นะแต่ว่าผมก็ทำไม่ได้ว่าผมไม่ไม่ไม่ค่อยจะมีวัตถุดิบทำกระสุนปืนเท่าไหร่นะแต่ว่าถ้าใครอยากทำก็มาไปหาทำกันได้นะก็จะมีคนที่ทำ YouTube หลายๆคนก็สอนแล้วแบบกระสุนติดพิษกระสุนยิงออกสามนัดอะไรก็แล้วแต่ก็ไปดูกันได้ผมแค่มาอันที่ผมแค่มาพูดคร่าวๆว่าเออสายปืนเนี่ยเป็นยังไงนะแบบมันตีง่ายแบบฟาร์มง่ายหรือเปล่าอะไรเงี้ยเอาถ้าเล่นสายปืนนะ ความแรงผมว่ามันก็แรงใช้ได้นะแป๊บแป๊บเนี่ยแป๊บๆก็ครึ่งหลอดแล้ววนไป easy นะครับแต่ว่าเอ่อถ้าใครที่แบบว่ารี mana ช้าก็อาจจะลำบากหน่อยเพราะมันก็กิน mana พอสมควรเลยนะครับโอ้ย ยิงแม่ง ยิงแม่งอะยิงแม่งอะยิงแม่งอะยิงแม่งแล้วก็มันอยู่ที่การเอ่ออัพทักษะด้วยนะถ้าเราอัพทักษะแบบว่ายิงแล้ว mana ลดครึ่งนึงอะไรเงี้ยก็มันจะช้าลงนะหรือว่ายิงแบบยิงให้แรงขึ้นอะไรแล้วกูจะเปิดไมค์ทำไมเนี่ย <laughs> โอเคอ่ะก็อยู่ที่การอัพทักษะผมก็อัพมาเพิ่ม damage แล้วก็เอ่อลด mana ในการยิงนะครับก็เลยว่าลดช้านะ นี่เนี่ยถ้าใครมันตีอยู่ปะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้กูคนเดียวถ้าใครตีบอสอยู่ปะ ก็ไม่มีนี่หว่าบอสมันตีใครวะ เบอร์ เออใช่แล้วก็วิธีการยิงนะครับก็สามารถปรับได้นะอย่างเช่นปรับเป็น cursor เมาส์หรือว่าจะปรับเป็นแบบตามตัว shift lock ก็ได้นะครับนี่ปรับเลยคอมนะแต่ผมชอบเป็นเออ cursor เมาส์มากกว่านะครับมันจะดีกว่านะเนี่ยยิงแปะ แปะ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 เบอร์ เปี้ยง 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 เปี้ยว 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 เอฟเฟกต์ปืน <laughs> โอเคครับบอสก็ตายแล้วนะ ก็ไม่นานนะ ประมาณสักนาทีกว่าๆได้นะครับสำหรับผมตอนนี้นะ ในการใช้ปืนนะครับ ก็ปืนผมก็ไม่ได้โหดอะไรมากนะ เป็นปืนที่ craft เอานะครับ